สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถเก๋งมือสองนะคะ ฮอนด้าซีวิค fd ค่ะ คันนี้รถเกียร์ออโต้ปี ศูนย์เจ็ด น้ำมันล้วนไม่มีแก๊สนะคะ สีสันตามรูปมีริ้วรอยขีดข่วนบ้างตามกาลเวลาค่ะ เครื่องยนต์ใช้งานได้ดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนสามารถขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้ เกียร์ออโต้ภายในสวยสะอาดค่ะ รถเจ้าของขายเองนะคะ ไม่ใช่รถเต็นท์ไม่ใช่รถพ่อค้านะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Honda Civic เอฟ ดี นะคะ ท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อดูรถได้แถวจรัญสนิทวงศ์ สิบสาม กรุงเทพมหานคร เบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ คุยโดยตรงได้เลยนะคะ เจรจานัดหมายไปดูไปทดลองขับ ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงนะคะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชม เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า หากแจ้งข้อมูลผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ